รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Sony โมเดล ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งสี่ห้า นะครับ ใช้งานเต็มระบบนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากตัวเล็กนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านเบอร์ ดี สี่ก้อน ถ่านไฟฉายบ้านเรานะฮะ เบอร์ใหญ่สุดนะครับ สี่ก้อน เลข serial ยังอยู่นะครับ ถ่านใช้ได้ปกติพกพาสะดวกฮะ ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็เสียงดีนะครับ พกไปทุ่งไปนาได้สบายเลยฟังเทปได้ ฟังวิทยุได้นะ เริ่มต้นเสียบกับปลั๊กด้านหลังนะครับ เสียบสายไฟที่แถมให้นะฮะ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยว test ระบบวิทยุนะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เลื่อนตรงล่างตรงกลางจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ จะมีบอกนะฮะ ตัวนี้เป็น volume ตัวนี้เป็นโทน ก็คือปรับเสียงแหลม จูนขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
กลับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
นะฮะ สถานะไฟติดครบนะตรงนี้เป็นช่องไมค์นะหูฟังเสียงปกตินะครับ
ออกเดินทางวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า
เลื่อนขึ้นด้านบน
ห้าโมง
ตะวันตกของใจกลางกรุงปารีสนะคะก็
จะเป็นเอฟเอ็มนะครับ เอฟ เอ็ม นับจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ หนึ่ง สอง สาม Channel นี้ถึง หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ
ยิ่งขึ้นด้วยเช่นค่าธรรมเนียมใหม่สำหรับยานพาหนะขนาดใหญ่
นะครับ
เช่น เอส ยูวี นะคะ
ตอนนี้ระบบอัด
สถาบันภูมิภาคปารีสค่ะ
อ่า
ได้ทำการสำรวจร่วมกับกลุ่มพันธมิตรภาครัฐและเอกชนสิบสี่รายค่ะ
ปุ่มอัดมัน มันเด้งนะครับปุ่มอัด ปุ่มอัดไม่ ไม่ไม่ล็อกให้นะครับปุ่มอัดปุ่มอัดไม่ล็อกให้นะครับ
รวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่
อันนี้แจ้งตำหนิไปนะครับ
และพบนะคะว่าคนใช้รถยนต์กลายเป็นชนกลุ่มน้อยในหลายพื้นที่ของปารีส
ประมาณนี้นะครับ ปุ่มอัดมันไม่ล็อกนะฮะ แต่อัดได้ปกติ แต่ว่าปุ่มอัดมันไม่ล็อกนะครับเพราะฉะนั้นก็ตีเป็นใช้ไม่ได้นะครับ
ส่วนใหญ่ถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะเดินทางไปยังกรุงปารีส
ฟังระบบเทปครับ
でちょうだい。黙ってただ踊りましょ。だってさよならはつらい。立つの後にしてね。
ตรงนี้เป็นช่องไมค์นะครับ ช่องไมค์ฝั่งนี้จะเป็นช่องหูฟังนะครับ หูฟังอยู่ด้านข้างนะครับ
瞳
สภาพสวยนะ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ
閉じれば
เสียบไฟตรงบ้านเราเลย ทุกอย่างโลโก้ทุกอย่างครบนะครับ
聞こえる
เสียงเพลง เสียงเทป
声よ。
เสียงวิทยุรับคลื่นดีมากนะครับ
私は
นะฮะ เทปสายพานใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
会いたい
โทนปรับได้ปกตินะครับ
あの人に。夢を見ては
เสียงดีมากนะฮะ อันนี้ลำโพงตัวเล็กก็จะเสียงดี
涙ぐむ私の恋
อันนี้เสียงโดนอัดทับนะครับ
誰も知らない。人
ม้วนเทปโดนอัดทับต้องขออภัย ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะ
私はパパお嫁に行く。
の。
เดี๋ยวให้ฟังเพลงไทยนิดหนึ่งนะครับ เปิดเยอะไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์นะครับ
เอาแต่นอน
โอเคนะครับผมจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ